เคยสงสัยกันไหมครับว่า อาหารสุขภาพที่เราตั้งใจเลือกกินกันทุกวันเนี่ย แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราป่วยอยู่ก็ได้นะครับ ในการอธิบายชุดนี้เราจะมาลองดูแนวคิดที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่เราเคยได้ยินกันมาเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่กลับทรงพลังมากๆ คำถามนี้เลยครับ คือมีคนนึงพาสุนัขไปหาสัตวแพทย์เพราะว่าขนมันร่วงหนักมาก คำถามแรกที่คุณหมอถามไม่ใช่เรื่องยา ไม่ใช่เรื่องการรักษาเลยนะครับ แต่กลับถามว่าคุณให้มันอะไรมันกิน พอได้ยินคำถามนั้นปุ๊บ มันก็เลยเกิดการฉุกคิดขึ้นมาทันทีเลยว่า เออ จริงด้วย ขนาดการรักษาสัตว์เนี่ย สัตวแพทย์ยังมองว่าอาหารคือต้นตอสำคัญของปัญหาสุขภาพเลย แล้วทำไมล่ะครับทำไมพอเป็นเรื่องของคนเรา เวลาที่เราต้องเจอกับโรคเรื้อรังต่างๆ คำถามที่ว่ากินอะไรเข้าไป กลับดูเหมือนจะไม่ใช่คำถามแรก ๆ ที่ถูกให้ความสำคัญเลย เอาล่ะครับ งั้นเรามาเจาะลึกถึงต้นตอกันเลยดีกว่า ข้อมูลในบทวิเคราะห์นี้จะชี้เป้าไปที่ผู้ร้ายตัวจริงที่แฝงตัวอยู่ในอาหารของเรา ซึ่งอาจจะไม่ใช่ไขมันอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดนะครับ แต่กลับเป็นน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตต่างหาก ลองนึกภาพอาหารเช้าชุดนี้ตามนะครับ ซีเรียลหนึ่งถ้วย ราดด้วยนมพร่องมันเนย แล้วก็มีกล้วยอีกหนึ่งลูก แหม่ นี่มันเป็นภาพของมื้อเช้าในอุดมคติของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ดู healthy สุด ๆ แต่สิ่งที่อาจจะทำให้หลายคนช็อกเลยก็คือ เมื่ออาหารเช้าชุดนี้เข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ย มันจะถูกย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดในปริมาณที่เทียบเท่ากับน้ำตาลมากถึง ยี่สิบห้า ช้อนชากว่าๆเลยทีเดียวครับ โอ้โห ตัวเลขนี้มันมาได้ยังไงกัน มันเกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายเราจัดการกับคาร์โบไฮเดรตนี่แหละครับ กลไกเบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปปุ๊บ น้ำตาลในเลือดมันก็จะพุ่งสูงขึ้นทันที ร่างกายก็จะตกใจ แล้วก็รีบปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาที่ชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งเจ้าอินซูลินเนี่ย หน้าที่หลักของมันก็คือการเป็นฮอร์โมนเก็บสะสมไขมันครับ มันจะรีบเอาพลังงานจากน้ำตาลที่เกินเกินๆมาเนี่ย ไปเก็บเก็บเก็บไว้ในเซลล์ไขมันทั่วร่างกายนั่นเอง และนี่คือสูตรง่ายๆ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ คือคาร์โบไฮเดรตทุกๆ สี่ กรัมที่เรากินเข้าไป มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลประมาณ หนึ่ง ช้อนชาในกระแสเลือดของเรา นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมอาหารเช้าที่ดูเหมือนไม่มีน้ำตาลเยอะ กลับกลายเป็นการเติมน้ำตาลเข้าร่างกายอย่างมหาศาลโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้ว จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือ การเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องพลังงานของร่างกายเราใหม่หมดเลยครับ เราต้องเปลี่ยนแหล่งเชื้อเพลิงหลักที่ร่างกายใช้ในแต่ละวัน ลองนึกภาพร่างกายเราเป็นเหมือนเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ที่สามารถเลือกใช้เชื้อเพลิงได้ สอง ชนิดคือ หนึ่ง. น้ำตาลที่ได้มาจากคาร์โบไฮเดรต หรือ สอง. ไขมันที่ร่างกายเราเก็บสะสมไว้นั่นแหละครับ การที่เราเลือกว่าจะเติมเชื้อเพลิงชนิดไหนเข้าไป มีผลอย่างมากต่อการทำงานของเครื่องยนต์นี้ในระยะยาวเลย แล้วเราจะสลับไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้ยังไง จริง ๆ กระบวนการมันมีแค่ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันครับ ขั้นแรกเลยก็คือลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงมากๆ พอร่างกายไม่มีน้ำตาลเป็นเชื้อเพลิงหลัก มันก็จะถูกบังคับให้เข้าสู่ขั้นที่ สอง คือเริ่มหันไปดึงเอาไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานแทน และสุดท้ายเมื่อเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะปรับตัวเข้าสู่ขั้นที่ สาม คือไขมันกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักอย่างสมบูรณ์ครับ มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ จากคุณเครกเอเมริชซึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้า เขามองว่าร่างกายของคนเราเนี่ยก็ไม่ต่างจากระบบวิศวกรรมที่ซับซ้อนเลยนะ ถ้าเราป้อนข้อมูลนำเข้าหรือ Input ที่ถูกต้องเข้าไป ระบบหรือก็คือร่างกายของเราก็จะสามารถจัดการกับสิ่งนั้น แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องออกมาได้เองครับ และเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่วัดผลได้จริง ๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ตัวชี้วัดสุขภาพที่สำคัญจริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง หนึ่งในตัวชี้วัดสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ดีที่สุดเลย คือค่าที่เรียกว่า ซี เอ ซี score ครับ หรือก็คือปริมาณแคลเซียมที่ไปเกาะอยู่ในหลอดเลือดหัวใจนั่นเอง เป้าหมายในอุดมคติที่ทุกคนควรจะไปให้ถึงเลยก็คือ เลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ที่หมายความว่าไม่มีคราบหินปูนสะสมอยู่เลย ซึ่งก็คือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจที่ต่ำมากๆนั่นเอง ทีนี้มาดูอีกค่าหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ เอ วัน ซี หรือค่าน้ำตาลสะสมในเลือด กราฟนี้จะทำให้เห็นภาพเลยครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหน เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับ เอ วัน ซี สูงเกิน หกจุดห้า ขึ้นไป ดูสิครับ ความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดจะพุ่งขึ้นไปถึง ห้า เท่า ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มเป็น เก้า เท่า แล้วก็แม้กระทั่งความเสี่ยงมะเร็งก็ยังเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวเลขพวกนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่า ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพร้ายแรงแค่ไหน แต่ข่าวดีที่สุดก็คือ โรคทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่โชคชะตาหรือพันธุกรรมที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ แต่มันคือโรคที่เกิดจากระบบเผาผลาญ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราสามารถป้องกัน หรือแม้กระทั่งย้อนอาการให้มันดีขึ้นได้ แค่เราเปลี่ยนข้อมูลนำเข้าที่เราให้กับร่างกายของเราครับ และสุดท้ายนี้ครับคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นคำถามที่เรียบง่ายที่สุดก็ได้ครับ ว่าเราอยากจะสร้างร่างกายของเราขึ้นมาจากอะไรกันแน่ เพราะว่าข้อมูลนำเข้าที่จะสร้างสุขภาพที่ดีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่อาหารอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมถึงการได้รับแสงแดดที่เหมาะสม การจัดการความเครียด การนอนหลับที่มีคุณภาพ และการออกกำลังกายด้วย ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่ต้องทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างร่างกายที่แข็งแรงที่สุดครับ การอธิบายชุดนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะคะว่า ถ้าร่างกายของเราคือผลลัพธ์ของสิ่งที่กินเข้าไปจริง ๆ แล้ว เราอยากจะให้ร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นมาจากอะไร